สนามลุกเป็นไฟอาโตฟุตบอลมาแล้วโว้ยเสียงเชียร์ดังก้องโลกสถานไปทั้งใจ เสียงพากย์เดือดพล่านกันไปทั้งสนามหาทั้งสนามจนโลกต้องหยุดหัวเราะจนฟันปลอมกระเด็นหลุดเพราะสตรีมสดทุกมุมชัดกว่า 4K Facebook Live สด ไม่พลาดช็อตสำคัญสักเสี้ยววิแสงสีเสียงกระหึ่ม beat EDM เราก็จะเต็มระบบ สุดสุดอาโตฟุตซอล
คู่ที่ 10 ครับ หัวหมากใหญ่ วันนี้มาในเสื้อนี่ครับชมพูเขียวครับเจอกับทางทีมงานซันมาเอ็กดีนัทครับในเสื้อแดงน้ำเงินครับเป็นคู่สุดท้ายของรอบนี้ ใครชนะไปเจอกับ KNB ทีมงานคุณภาพ ถ่ายทอดสด2ช่องทางครับมูลนิธิอัตตอลิกุลจันนะและ Ameer Channel ภาพถ่ายสวยๆจากโตโฟโต้ผู้บรรยายเกมครับบังมาลิกัวจะปวดและอิสมีอามัดครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับ ท่านก็จะรับชมในรอบนี้คู่สุดท้ายก็คือหัวหมากกับทางทีมงานซันมาเอ็กดีนาร์ครับใครครับที่จะผ่านเข้าไปเจอในรอบต่อไป เอาละครับนี่ครับใครเชียร์หัวหมากนะขอหัวใจสีชมพูใครเชียร์ดีนาร์ครับขอหัวใจสีแดงเอาละจ้าในไลฟ์สดไหนขอเช็คแล้วก็เช็คก่อนหัวหมากใหญ่ต้องใจชมพูนะนี่เราจะเป็นหัวใจชมพูนี่แต่ดีนัทเป็นหัวใจแดงดูสิหัวใจชมพูกับแดงใครจะเยอะกันครับในไลฟ์สด และหัวหมากใหญ่ครับเปิดระเบิดเกมกันมาครับมาที่บังลังบังอิบรอบเอวแล้วขอใส่ขวามากระมาตั้งกันใหม่ที่สำหรับหมายเลขบังลังบังมัดกระมาที่บังอิบรอบเอวออกซ้ายมาในบังดิดใส่ขวามาก็จะติดบล็อกออกข้างสนามไปคิกอินกันเข้ามากันต่อของทีมงานหัวหมากใหญ่กลับมาที่บังอิบรอบเอวและกลับกลางมาครับสำหรับหมายเลข7นั่นก็คือฮัดละฮัดหยองฮัดหยองมาแล้วก็ตามมาโดนประกบติดเลยครับจังหวะนี้ก็ยังขึ้นเกมเร็วๆไม่ได้คิกอินเข้ามาครับของทีมงานหัวหมากใหญ่ด้วยฮัดละฮัดหยองกลับมาที่อิบรอบเอวอิบรอบเอวอยู่ที่กราบกลางแล้วใส่ขวาหนักๆเลยกันนี่ก็คืออิบรอบเอว จังหวะนี้ขึ้นเกมมาออกมาสำหรับหมายเลข18นั่นก็คือจูแล้วก็จูเนียร์คืนกลับมากับผู้รักษาประตูเคาะมาแล้วก็เคาะไปแล้วก็ไหลกลับมาจูเนียร์กลับมาที่สำหรับหมายเลข17นั่นก็คือเจ้าออฟออกมาแล้วเจ้านี้ก็จะมาให้กับสำหรับหมายเลขกับน้องบูมแต่จังหวะนี้กลับมาเป็นหันหลักหัดหยองยกกระโดดมาดูดบอลลงจากบางวานมาเรียกแล้วก็บางมันแต่ว่าทางทีมงานของซาลกซัลมานี่ต้องบอกว่าวันนี้ก็เล่นเต็มระบบเหมือนกัน นี่ครับหัวใจชมพูมาแล้วครับหัวใจชมพูนั่นก็คือหัวหมากใหญ่หัวใจแดงๆคือดีนะโอ้โหจังหวะนี้ครับเจ้าออฟยังสกัดไว้ได้ บังดิดครับ เคาะมากับบังดิด บังดิดพาบอลมาแล้วก็ชากลากมากลับมาที่บังอีฟรอบเอวแล้วลูกนี้พาแล้วบังดิดมาจะให้แล้วก็มาที่หัดแล้วหัดหยองหัดหยองขึ้นมาให้กับบังอีฟรอบเอวยัดกลับมากับบังดิดแล้วดูจังหวะเคาะแล้วเคาะมาสำหรับมาเลซี่ทอนกับแทนแทนแล้วก็แทนบังแล้วบังแทนพาไปกับบังออฟบังควายเอาแล้วบังดิดไล่ลูกเกลือไปครับแม่ชูลูกจูเนียร์กลับมาแล้วก็จะไงฟาว บางอิฟทำไมถึงรอบเอวครับ บางอิฟทำไมถึงรอบเอว นะ โอ้โห เขายาวมากแล้วเขาตอนนี้เอาไปพันเอวครับอ่ะนี่มีคนให้บรรยายเกมมาแบบนี้ แล้วจะวันนี้ไปแล้วก็ไปกันต่อจริงๆบางอิฟรอบเอวเป็นคนมีเสน่ห์นะครับไปที่ไหนก็มีแต่คนรักนะแล้วฝีมือในสนามเขาก็ไม่ธรรมดาครับและจังหวะนี้มาที่บังอิฟรอบเอวใส่ขวามาหันละหัดหยองกับบังอิฟเฮ้ยอยู่ตรงนี้ถลำมากระเจ้าหมัดเจ้าหมัดกระชากลากเลยจีกระจี้มาเจ้าหมัดพักมาจังหวะนี้โดนกระน้องภูมิ แล้วฮัดหยองจะเปลี่ยนมาจังหวะนี้เหลี่ยมบังแล้วก็บังมาแล้วก็ไปกันต่อแล้วลูกนี้ยกขึ้นมายังสกัดได้ครับสำหรับน้องแทน คิกอินกันเข้ามาใหม่กลับมาที่บังอิฟรอบเอวยกมาให้กับฮัดหยองฮัดหยองฮัดหยองโยกก็โยกมาแล้วก็เจ้าหมัดเจ้าหมัดได้บอลก็จะยัดมาแล้วก็มาเจ้าหมัดแล้วก็บังไว้ก่อนแล้วลุนครับแม่การบังของหัวหมากกลับมาที่อิฟแล้วก็อิฟรอบเอวอิฟรอบเอวแล้วจังหวะนี้ยังไงครับแม่แล้วโยกก็โยกเลี้ยงจี้มากับบังดิดบังดิดได้บอลมาแล้วจังหวะนี้ออกมา แม่ก็ถือว่าก็ยังมาไม่ครบระบบเหมือนกันครับของทางทีมงานหัวหมากใหญ่แต่ชุดนี้ก็ไว้แล้วก็ไว้ใจได้แน่นอนตรงนี้ฮัดหยองไปแล้วก็จ้าไปแล้วจ้าไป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 มาแล้วลูกนี้ยังติดมากลับมาเกมสวนแล้วก็สวนกลับมาที่จูเนียร์ออกขวามาให้องศาองศาได้บอลตรงนี้ทางด้านริมเส้นกลับมาที่กระจูเนียร์กลับกลางและพาบอลมาดีมาเอ็กแล้วก็ซันมาตีกับเจ้าออฟออฟได้บอลจากผู้รักษาประตูมองหาพระรมทีมตีกลับมาและเบิ้ลมาติดบังอิฟรอบเอวแล้วบังมาตั้งขวามาบัญชาขวามาแล้วจังหวะนี้หมายเลข10นี้ลงไปนั่นก็คือบัง ดิดครับ โอ้โหเดี๋ยวเราบอกว่าคนดูให้ความสนใจในคู่นี้เป็นอย่างมากครับสำหรับทีมงานหัวหมากและก็ทีมงานของซันมาเอ็กดีนาร์ครับ ทำไมบังอิฟถึงขาอ่อนครับบังอิฟเล่นหลายทีมเล่นหลายที่ครับและจังหวะนี้องค์ละองศาพาบอลมาระยกมาครับแม่ลูกนี้ออกหลังไป คอนเนอร์ไหลไหลกลับมาเล่นใกล้ๆองศาองศาส่งมาจังหวะนี้แล้วพาหนีพาทัวร์กลับมาเจ้าออฟออฟได้บอลแล้วใส่ขวาแล้วก็ยังติดทีมงานแล้วก็หัวหมากใหญ่แล้วก็ไปออกข้างสนามไปฮิกอินเข้ามาครับของทางทีมงานดีนัทเอ็กซ์ซันมาแล้วลูกนี้แล้วก็ไปกันต่อ แหมนี่ครับซันมาเอ็กดีนัทชื่อแม่กับชื่อลูกโอ้โหน่ารัก แล้วดีเคาะกลับมาก็ค่อยต่อแล้วบังอิฟวางแล้วบังอิฟเลี้ยงจี้กระชากลากมาออกมาที่กำลังฝั่งซ้ายแหมฮัดหยองเก็บบอลแรงไม่ได้ครับ เปิดเกมกันมาของซันมาเอ็กดีนัท กลับมาที่องศาเคาะกลับมาที่เจ้าออบออกซ้ายมาครับ ค่อยๆเซตครับแล้วจังหวะนี้ครับตั้งเกมที่น้องแทนกลับมาที่บังหรือบังออฟ ชอบครับว่ายังไงครับจังหวะนี้ไม่รีบไม่ร้อนแล้วก็ยกมาให้กับอีฟรอบเอวเคาะมาจังหวะนี้ฮัตยองยังเก็บบอลไม่ได้กลับมาเป็นซัลมาเอ็กดีนัทได้ kick in เข้ามา และจังหวะนี้กลับมากันใหม่ยกขวาโค้งๆกลับบอลลงมากลับมาได้บังดิดแข็งแข็งแล้วก็รถถังแห่งทางทีมงานหัวหมากใหญ่นี่ครับตัวกระชากลากเลยนั่นคือเจ้าหมัดหมายเลข11ครับแล้วดูจังหวะนี้จะส่งมาให้กับรถถังอย่างบังดิดก็ยังเก็บบอลแรกไม่ได้ที่บอกว่าเป็นรถถังเพราะเขามีความแข็งแกร่งครับเขามีความ บู๊ครับสำหรับบังดิดนะครับหมายเลข10ของหัวหมาก เปิดเกมครับจากซันมาเอ็กดีนาร์ครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าผ่านไปถึง5 นาทีแล้วคู่นี้ก็ยังไม่มีสกอร์ครับ และใช้บอลยาวโยนโยนมาริสกัดไว้ได้กลายเป็นลูกเตะ เข้ามาของทางทีมงาน ซันมาเอ็กดีนัท ท่านผู้ชมที่มานะครับใครที่อยู่ก็หายซื้อกันได้เลยแล้วก็อย่าลืมนะครับซื้อครบ50 บาทคุณจะได้คูปองและมาร่วมรับรางวัลครับมันก็จะออฟและตรงนี้บางดิดครับตามประกบลงนี้ต้องเคลียร์ทิ้งออกไปเลยเพื่อความชัวร์แต่คิกอินเข้ามาของหัวแล้วก็หัวหมากใหญ่ หัวหมากใหญ่ส่งมาจังหวะนี้โดนโต้เลียงจี้จี้มาออกขวามาแล้วเจ้าน้องแทนน้องแทนโยกโยกมาเอาละครับเกมคู่นี้จะเปิดเมื่อไรเราก็ดูกันแล้วจังหวะนี้มาที่มาเลสแปดเราก็น้องบูมจูเนียร์จูเนียร์กับมาเจ้าออฟออกขวามาแล้วก็น้องแทนน้องแทนยกมาจังหวะนี้ว่ายังไงครับไม่กระมาที่เจ้าออฟครับผู้รักษาประตูยกมาจังหวะนี้ครับไม่ก็ทำบอลออกข้างสนามไปครับเกมในคนนี้ยังดูอึดอัดกันสักนิดนึงก็ถือว่าเล่นระมัดระวังกันจริงๆครับแล้วจังหวะนี้ขึ้นเกมกันมากระมาตั้งใหม่กันที่บังอิฟรอบเอวบังอิฟรอบเอวได้บอลจังหวะนี้ตีบอลมาที่ลำฝั่งซ้ายให้กับบังหมัดกระชากลากเลยกระเรงเจจี้มาออกมาติดออฟแล้วใส่ขวาบังดิดก็ยังยิงไม่ได้ เปิดกันเจ้าออฟครับแทงมาทะลุมาแล้วเจ้าสำหรับหมายเลข11น้องบูมยังแล้วก็บูมภัยพลาดแล้วอิฟรอบเอวเรงจี้จี้มากัน3คนมากัน3อิฟแล้วก็อิฟแล้วก็อิฟรอบเอวโก้ โอ้โหนะจังหวะนี้อาจารย์ให้เป็น corner ครับ corner ครับ ไหลกลับมาตั้งกันใหม่ กลับมาที่หมายเลข11ครับบังหมัดได้บอลออกมาที่ฮัทแล้วก็ฮัทหยอง ตีขึ้นมาก็จะเจ้ามาแล้วขึ้นเกมมาจังหวะนี้ว่ายังไงล่ะอิบรอบเอลใส่ขวามายังติดองศาออกข้างสนามไป kick in เข้ามาใหม่ตีมาที่กราบกลางมาที่เจ้าหมัดแล้วเกมโต้แล้วก็โต้แล้วก็โต้มาโยกก็โยกมาเอาละเว้ยเอาละวะมาแล้ว และลูกนี้ก็ถูกทำฟาวล์และมีนี่ครับหนึ่งเหลืองเป็นของแถม ต้องบอกว่าจังหวะผิวมาได้สวยเลยครับสำหรับน้องบูม ไม่ไหวด้วยครับ อะไรนะ เจ็บครับไม่ไหวครับ น่าจะต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับสำรองลงไปแทนน้องก่อนครับจังหวะนี้ มาครับสัญญาณ ใส่ขวาติดบางละนิดแล้วบางนิดโอ้โห รู้สึกว่ารายการนี้บางนิด GPS ไม่ค่อยตรงนะไปตั้งศูนย์ก่อนเร็ว นะต้องตั้งศูนย์ใหม่นะโค้ชนะ ไปกันต่อครับ แล้วจังหวะนี้เปิดมาที่ผู้รักษาประตูเรือยกมาบางนิดต้องแก้ตัวครับแล้วจังหวะบางนิดต้องแก้ตัวแล้วยังไงครับตอนนี้น้องแทนออกมาระจูลกระจูเนี่ยกระชากลากเลื้อยกระชากลากมาเลี้ยงจี้กระจี้มาโยกมาแล้วยังไงกันต่อม้วนแล้วก็ม้วนมาผ่านนี้ผ่านตัวมาแล้วก็จะมัดโยกมาทางซ้ายย้ายมาทางขวาออกมายังไงกลับมาที่บังอิบรอบเอวจับบอลจังหวะนี้มองหาผู้ร่วมตีขวามาบางนิดนั้นริมเส้นของหัวหมากใส่ขวามาติดมาองศาตามมาเลี้ยงจี้กระจี้มาเลี้ยงจี้กระจี้มาองศาม้วนหนีหลบหลอกแล้วก็เหลี่ยมนี้อาจารย์บอกว่าให้แกเป็นลูกเปิดเกมกันมาใหม่แล้วดูจังหวะนี้กลับมาที่บางหมัดเริ่มเกมกันต่อสมาธิในเกมไม่ดีเพราะสกอร์ยังเสมอกันที่0-0อย่าเสียเวลาไปแล้วไปต่อใส่ขวาหลอกขวาหลอกขวาแม่เกือบจะทำได้ อย่างที่ผมบอกนะครับอย่าไปเสียสมาธินะพยายามโฟกัสในเกมแล้วครับผลมันจะเป็นของคุณแน่นอนแล้วจังหวะนี้บังอิฟโอ้โหไปที่เดียวกับบังดิดเลย นะบังดิดมองหน้าเป็นไงมึงก็ยิงแบบนี้แหละบังอิฟเอ้ย นี่ครับกลับมาตั้งเกมกันใหม่ ออฟครับยกมาแล้วจังหวะนี้ เปิดเกมกันมาครับ ของซันมาเอ็กดีนัทออฟครับ และแทนครับโอ้โหเหลือแต่แทนนะแม่เดี๋ยวโค้งกว่านี้นิดนึงอาจจะเป็นประตูไปซะแล้วครับ เปิดเกมกันผู้รักษาประตูมาที่บังอิฟรอบเอลและยัดมาสวยฮาจ่องระริบังอิฟนี่รอใส่ซ้ายใหม่ลูกนี้ก็ยังทัชออกข้างสนามไป ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของสนามบังอิฟก็สามารถยิงได้เขาคือไอ้ปืนใหญ่แห่งหัวหมากใหญ่ครับ ฮัดหยอง กลับมาอิฟโอ้โหนี่แหละผมบอกครับแหม จังหวะนี้ได้เปิดจากผู้รักษาประตูใช่ไหม ไปกันต่อ เอาละเว้ยเอาละวะไปยังไงครับลูกนี้ยกวันนี้กำลังฝั่งขวาละจูนี่จะไปแล้ววันนี้อาจารย์ให้เล่นต่อไปเลี้ยงจี้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาสมาธิในเกมเอาละเว้ยเอาละวะโยกแล้วโยกมาจะบัดใส่ขวาแล้วก็ โอ้โหไม่ได้ แม่เกือบไปครับสันวา บางอีฟแอบบางอีฟโดนเหลืองยังไม่โดนเลยครับในรายการนี้บางอีฟไม่โดนสักใบเลยครับ สุดยอดจริงๆครับไม่เคยโดนครับแต่รายการอื่นเขาชอบครับใบแดงกับใบเหลือง จะเปลี่ยนชื่อใหม่ให้บางอิฟใบแดงแล้ว ราชวดีครับยกแล้วก็ยกบาอาละเวละวาบางนิดรถถังแห่งหัวแล้วก็หัวหมากอาจารย์ยังไม่เป่าเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นแล้วเล่นก่อนแล้วจังหวะนี้มากันต่อหัวหัวหมาก โอ้โหต้องระวังดีๆครับเมื่ออาจารย์ยังไม่เป่าอย่าไปหยุดเล่นครับเมื่อเช้านี่มีทีมหยุดเล่นแล้วโดนยิงครับมันเสียผลประโยชน์จริงๆครับ เปิดก็มาคุณออฟครับ ไหลมาจังหวะนี้ก็ออกหลังประตูไป เวลาในครึ่งเวลาแรกก็จะหมดอยู่แล้วครับ นี่ครับเขาบอกว่าดึงเกมมาเบาเอาแล้วเว้ยไปยังไงไปกันต่อตรงนี้ออกมาขวาแล้วก็ค่อยลำเลียงบอลมาไม่มีดึงแน่นอนแล้วก็ตรงนี้ไปแล้วก็ไปกันต่อเลยกระชากลากมาเลี้ยงจี้แล้วก็จี้มาแล้วบางอีฟกระชากมาขวามาโอ้โหลูกดีครับสำหรับหมายเลข9ที่ลงไปใหม่ครับน้องนุ แล้วดูจังหวะขึ้นแล้วขึ้นเกมมาเอาละเว้ยเอาละวะนี่หัวหมากใหญ่ทั้งใจ บังแลนลงหน่อยมาแล้วนี่ครับมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ากองแล้วก็กองเชียร์ครับและจังหวะนี้ขึ้นเกมกันมากันต่อออกขวามาให้ท่านผู้เล่นหมายเลข11กระชากเลี้ยงจี้มาก็จะมัดออกซ้ายมาฮัดหลังฮัดหยองเลี้ยงจี้แล้วก็จี้มาจี้แล้วจี้มาใส่ขวาโอ้โหลูกนี้แล้วอิฟนั่นโอ้โห ไอ้ปืนใหญ่แห่งหัวหมากแล้วเจ้าอิฟรอบเอวแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ โอ้บางอิฟนี่เวลาเขาวาดเท้านี่ครับ ผมครับคนเดียวแหละไม่เป็นโกหรอก ใครอยากให้บางอิฟแม่งยิงหนักด้วยครับ อาจารย์ครับจบจากคู่นี้จะ เริ่มคู่ต่อไปเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ จบจากคู่นี้คู่ต่อไปเตรียมตัวก็คืออัสอาดา เอ็กหลังบ้าน420เจออัลลอโตบายลูกทนายนักกีฬาเปลี่ยนเครื่องแต่งกายครับ รอบ10ทีมสุดท้าย เอาละครับ ครึ่งเวลาหลังครับท่านผู้ชม บางแลลงหรือยังครับหัวหมากใหญ่เนี่ยทั้งใจเลยครับ ใครเชียร์หัวหมากของหัวใจชมพูครับใครเชียร์ดีนะเนี่ยของหัวใจสีแดงๆมาเลยแล้วจังหวะครึ่งเวลาหลังเริ่มกันต่อมาเจ้าหนูออกมากันเจ้าออฟได้บอลจังหวะนี้ค่อยๆลำเลียงบอลมายกชิปมาปั๊บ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 เจ้าแทนแล้วดูเกมสวนแล้วก็สวนกลับมาลำบังนี้ของหัวหมากใหญ่รถถังใส่ขวามาจังหวะนี้ครับก็ต้องบอกว่าหัวหมากใหญ่นะเป็นทีมที่เล่นที่ดุดันและเล่นแบบนี้มาอย่างยาวนานดังนั้นจังหวะการเข้านะครับต้องคอยสังเกตดีๆว่าจังหวะไหนคุ้มไม่คุ้มนะครับ เพราะขาต่อขามันแข็งเหมือนกันเวลามันปะทะกันขาที่แข็งกว่ามันก็จะได้ภาษีดีกว่าครับและจังหวะนี้ได้แล้วก็ได้บอลแล้วก็โยกมาแทนแล้วก็แทนแล้วก็แทนไปพลาดเร่งจี้จี้มาโตโตมาแล้วก็มาบางแล้วบางนิดใส่ ขวาไหมและจังหวะนี้ยังไม่ได้ม้วนกลับมาโดนสกัดออกข้างสนามไปครับ นี่แหละเดี๋ยวได้เห็นครับบังอิฟลูกไฟเป็นยังไง ตอนนี้ผมเรียกว่าบังอิฟไอ้ปืนใหญ่ครับ โอ้ยิงทีนึงบอกว่าแม่นจริงๆและหนักหน่วงจริงๆแล้วจังหวะนี้ไปกันต่อ โอ้โหไม่รู้กินอะไรครับตอนนี้ครับลอยมาตีกันหมดแล้วแล้วจังหวะนี้ต้องบอกว่าอาหารน่าจะขายดีขายดีครับใครสนใจก็ซื้อได้แล้วเร่งจี้มาใส่ซ้าย ออกไปครับ คอนเนอร์กลับมาที่ฮัดหยองฮัดหยองได้บอลแล้วจังหวะนี้ฮัดหยองออกขวาไหมบังอิฟลูกไฟมาดูว่าบังอิฟลูกไฟจะยิงลูกไฟบรรลัยกันให้เราดูหรือเปล่าโยกโยกมาโยกโยกมาเอาละเว้ยเอาละวะยังไงมัดเก็บบอลออกมาบังบังนิดบังอิฟหาช่องแล้วก็ไม่ยังไม่ใส่บังอิฟยังไม่ใส่แล้วแกจะโดนโต้แกจะโดนโต้จังหวะนี้มาบังมัดไปแล้วก็ฟาวครับท่าน เอาละครับมาดูจังหวะนี้ครับ ออฟขึ้นมาเองครับไหลขวามาแล้วจะแทนซ้ายแม่14แทนครับ อาจารย์ให้เป็นลูกทัดแล้วก็ทัดบอลครับและจะได้เป็นลูกคอร์เนอร์ จูเนียร์ แล้วเจ้าหนูครับดูดไม่ได้กลับมาเป็นวันของหัวหมากใจจะได้เตะเข้ามาแล้วฮัดหยองเลือกแล้วก็ไหลมาใกล้ๆกับบัตรมัดได้บอลจังหวะนี้ดึงจังหวะรอแล้วก็ริเคาะกับขวามาราอิบลูกไฟอิบลูกไฟได้บอลมีตัวตามครับมาที่บังเดิงบังนิดบังนิดพิงแล้วก็พลิกพิงแล้วพลิกพลิกแล้วพลิกแล้วก็เชียกระชากมาเจ้าหนูส่งมากระจูเนียกระมาเจ้าหนูคือมารุสาประตูนั่นก็คือประตูวันนี้ก็เจ้าออฟแล้วออฟส่งขวามาแทนแล้วยกขวามากับเจ้าหนูไม่แล้วลูกนี้เจ้าหนูต้องคืนกระมาเจ้าออฟออฟไขว้หลังมาแล้วนี่อ่านอยู่แล้วก็ยังไงจังหวะนี้อาจารย์ให้เล่นต่อไปแต่นี่น้ำใจสปิริตนักกีฬาขอบคุณครับ คืนนี้ขอบคุณมากครับหัวหมากใหญ่ ทำไมคนคลองถึงรักหัวหมากใหญ่ก็แบบนี้แหละครับบอกให้เลยว่าเป็นทีมที่น่ารักแล้วก็ทีมซันมาเอ็กดีนัทก็เช่นเดียวกันครับ เป็นทีมน้องใหม่นะครับที่ขึ้นมาแล้วก็ได้ผลงานดีได้แชมป์ด้วยครับจากติดตามผลงานอยู่กับซันมาเอ็กดีนัท และตอนนี้ใจก็ฮัดรัดหยองครับแล้วกลับมาตอนนี้ยังไงขึ้นเกมมาว่ายังไงใส่ขวา ถือว่าทั้งสองทีมเล่นกันดีมารยาทดีงามพระรามแปดครึ่งหลังหัวหมากใหญ่ต้องตีไข่กันหน่อยนะ เอาดูว่าหัวหมากจะตีไข่ตามคนดูลาบังอิบลูกไฟ มาแล้วบังดิด โอ้โห จังหวะนี้ได้เป็นลูกคอนเนอร์ คู่นี้นะก็ มันก็เหมือนจะดวลจุดโทษแต่เชื่อว่าไม่อยากดวลแน่นอนครับ และยัดมาลูกนี้ก็ยังได้ กลับมาตั้งกันใหม่ครับโยกแล้วก็โยกมาเลี้ยงจริงแล้วก็มาเจ้าฮัทจองแล้วขึ้นเกมเร็วๆไม่ได้กลับมาเป็นกอนคิกอินเข้ามาของทางดีนาร์ ส่วนมาแล้วเอ็กดีนาร์ครับ ได้เลยครับลูกพี่เดี๋ยวจัดแล้วก็จัดให้แล้วจังหวะนี้ค่อยๆไปค่อยๆโยกค่อยๆไหลเอาละเว้ยเอาละวะมากันต่อแล้วจังหวะนี้มาทางด้าน ออฟครับ ออฟได้บอลมาแล้วออฟใส่ปัดให้ด้วยขอบคุณครับ ฝ่ายเทคนิคครับอย่านั่งเพลินนะบอลลอยมาปุ๊บโดดเซฟก่อนเลยนะครับจังหวะนี้เจ้านุครับ อยู่ที่ทางในเส้นลำฝั่งขวาของดีนาร์ และก็รับราชออฟได้บอลจังหวะนี้ยังไงครับค่อยยกแล้วก็ชี้มาโอ้ลูกนี้ออกข้างสนามไป กลับมาเป็นบอลใหม่ครับ ทำเป็นเล่นไปครับแม่ถ้าสั้นมาเอ็กดีนะนี่ชนะนี่ก็จะเป็นการพลิกครับเอาหัวหมากใหญ่ลงไปเลยครับ หัวหมากใหญ่ถ้าเล่นแบบนี้ครับโอกาสที่เขาจะต้องไปยิงจุดโทษนี่ มันจะทำให้เสี่ยงครับถ้าจบในเกมได้ต้องจบครับถ้าอยากไปต่อแบบชัวร์ๆเพราะว่าทีมงานซันมาเอ็กดีนัทเนี่ยเขาเซียนจุดโทษด้วยครับและจังหวะนี้ยกแล้วก็ยกมาเอาเลยเอาละว่าพักมาแล้วบังดิดปล่อยเพื่อได้เล่นแล้วก็ลองใส่ขวาดูก็ยังไม่ตรงกรอบ ขอเชิญทีมงานคู่ต่อไปครับ อัสอาดา กับ ลูกทนายครับมาที่จุดปล่อยตัวครับเพื่อให้นักกีฬาเช็คชื่อกันสักหน่อยครับ และจังหวะนี้ขึ้นเกมมายกกระโดกมาเอาเลยเว้ยบางดิด เฮือยังไงลูกนี้แข็งบางดิดแข็งแข็งแข็งแล้วนี่แข็งแล้วนี่ ยังไม่ได้ โค้ชเนี่ยบอกว่าไม่อยากให้ยิงจุดโทษเลยครับ แต่ตอนนี้ดีนาร์ครับแม่เล่นดียิ่งเล่นยิ่งดีครับยังอยู่อุดได้แล้วนี่ครับมาหาอุดไว้ก่อนแล้วตอนนี้เฮียทิ้ง สวัสดีครับคุณอาทิตย์เต้ยครับสวัสดีครับคุณอนุชาเดชแพร เปิดเกมกันมาใหม่ครับที่จออฟครับ ผู้รักษาประตูของหัวหมากวันนี้นี่ได้แก่ บังบีล โอ้โหและจังหวะนี้ครับพามาก่อนครับราชมัด ออกขวามาให้ฮัดหยอง ฮัดหยองกระมาราชมัดต้องเร็วขึ้นกว่านี้ครับทางทีมงานหัวหมากครับงั้นเจาะลำบากแน่นอนแล้วมาฮัดหยองฮัดหยองได้รันริมริมเส้นยกแล้วยกมาเอาไว้ละวันเลี้ยงจี้จี้มาจะใส่จะส่งหรือยังไงกระก็ตั้งกันมาที่ผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูออกซ้ายมาให้กันอิบรอบเอวอิบรอบเอวใส่ลูกไฟไหมลองมาบางนิดเหยียบรอเหยียบรออิบรออีกยิงโอ้ยใหญ่มันติดกันเองแล้วจังหวะนี้จูเนียจะไปมาให้ไปออกข้างสนามไปหัวหมากใหญ่เดินเครื่องครับไม่เวลามันถดถอยมาเรื่อยๆลูกนี้ยังไงเหยียบหลังบังอิบรอบไฟ ยังอยู่ครับ ไม่มาครับบางกีมยังไม่มา ไม่ถ้าได้บางกีมอีกหนึ่งท่านเนี่ยบอกเลย มีคนถามว่าบางกีมไปไหนครับ อ๋อบางดีเป็นโรคกลัวแดดเดี๋ยวผิวเสียถ้าชนะถึงจะมาใช่ไหม ถ้าชนะเข้าไปจะได้ดูบางกีมะขยันครับนะบางดินเขาโดนแดดไม่ได้โดนแดดแล้วผิวเสียแล้วจังหวะนี้ดูบางละบางนิดขวา ข้างหน้าต่าง โอ้ย กรีดอะไรกันเนี่ยตกสารโคศกด้วยตกใจหมดเลยแล้วจังหวะนี้ไปกันต่อเจ้าออฟครับออกซ้ายมาครับแล้วเจ้าจูเนียร์แต่ลอดดากมาบางมันแล้วก็บังไว้ได้แล้วหัวมาจะได้โต้โยกมาบางนิดมงเสยแม่ลูกนี้ออกหลังกับหลังประตูไปครับนี่ครับมาในไลฟ์สดของป้า FC หัวหมากแล้วก็ทั้งใจจากวาสนาจังหวะนี้ภาษาประตูใช้บอลยาวโยนมาเก็บได้แทนแล้วก็ไหลมาองศาโอ้ยจังหวะนี้ยิงปิ้นไปหน่อยครับแล้วจังหวะจะบังบินไหลซ้ายมากับร่วมทีมบังมาตีขวาไม้ฮัดละฮัดหยองด้านริมแล้วก็ริมเส้นเลี้ยงจี้จี้มาเอาเว้ยมาแล้วเว้ย7 นาทีแล้วดูครับไอ้ทางหัวหมากจะเจาะได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ครับมาทางไปบังบินออกขวามาให้กับบังนิดหัวหมากใหญ่ว่ายังไงครับป้าเคาะไม่ดีจังหวะนี้ครับ เอาละครับตอนนี้ต้องบอกว่าใครมีแผนหรือมีไพ่เด็ดอะไรตอนนี้ต้องเปิดแล้วครับเพราะเวลามันจะไม่เหลืออยู่แล้วครับมาในช่วงครึ่งเวลาหลังก็เดินทางกันมาครึ่งทางแล้วดูจังหวะนี้กันมากันต่อที่แล้วเจ้าแทนแล้วก็จี้กระชากลากมาเจ้าแทนไม่โดนบอลแล้วจังหวะนี้ว่ายังไงออกขวามาองศาปาแทงมาแล้วเจ้าแทนว่ายังไงใส่ซ้ายแล้วก็ เอาละครับจากตอนแรกผู้ช่วยโค้ชไม่กรีดตอนนี้เริ่มกรีดแล้วครับเพราะมันลุ้น <laughs> อุตส่าห์นั่งนิ่งๆตั้งนานแล้วสังเกตอยู่แล้วตรงนี้ขึ้นเกมมาว่ายังไงแล้วก็โยกเล็งจี้มาแล้วก็ฮัดแล้วฮัดหยองฮัดหยองนี่เตะต้องเตะของหัวหมากแล้วลูกนี้ไม่ให้ไปขอรักไว้ก่อนขอบคุณครับ ไม่รักเฉยๆครับไม่อยากให้ไปถูกต้อง เวลาเพื่อนเขาดึงนะดีแล้วก็ดีกับเตะขานะจำไว้นะนักกีฬามันก็เป็นการทำฟาวล์รูปแบบหนึ่ง และจังหวะนี้อาทิตย์ครับ จูเนียร์ไปพลาดแล้วครับแล้วหัวหมากอาทิตย์ยังไงแล้วตรงนี้โดนไถแล้วก็ไถแล้วก็ไถมาแล้วอิฟไปได้โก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  หัวแล้วก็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 หัวหมากใหญ่ จนได้ครับ โอ้โห บอลอยู่นี่ครับไม่เป็นไรเอาบอลนั้นออกไป แม่ต้องบอกว่าโค้ชบอกว่าไม่มีอุดเดินแล้วก็เดินต่อส่วนทางทีมงานดีนัทต้องเดินอย่างเต็มกำลังครับแม้สกอร์นี้มีผลแล้วก็ โอ้โหได้ลูกที่2มาเราจะบอกว่าปิดกล่องเลยครับทางด้านทีมงานของซัลมาเอ็กดีนัทยังมีลุ้นอยู่เขาก็ชนะแบบนี้พลิกมาตลอดครับและในวันนี้เดี๋ยวดูครับอาจจะมีพลิกก็ได้แต่จังหวะนี้จะให้พลิกไม่พลิกพลิกไม่พลิกแล้วเกมสวนกลับต้นก็ต้องกลับมาแล้วองศากระชากลากมาองศากระชากลากมาองศากระชากลากมาองศากระชากมาระดับนี้โต้เกมตีมาแล้วเว้ยมาแล้วจังหวะกลับมาตั้งเกมกันได้ของใหม่ของดันมาเอ็กดีนะเลี้ยงจี้แล้วก็จี้มาโยกแล้วโยกมาสำหรับหมายเลข11แล้วก็บูมมาให้โจเนียออกมานะอาทิตย์ได้บอลจังหวะนี้ตีบอลกลับมาตั้งเกมกันใหม่แล้วก็เฮ้ยเอ้า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาซีม อุตส่าห์บี้มาตั้งนาน ผมบอกให้สนามครับเป็นเพราะสนาม <laughs> โทษสนามก่อน ใครระวังยาจังหวะนี้ครับโอ้ย แม่อุตส่าห์ยิงตั้งนานไม่มาลูกนี้มาเฉยเลยครับแม่ดูออต้นไหนครับโค้ช เอาแล้วขึ้นนำไป2-0แล้วเป็น2ประตูที่สำคัญซะด้วยครับ แล้วหัวหมากเหมือนเดิมบางนิดสะบัดหัวมาไม่แล้วจังหวะนี้ยังโดนสกัดไว้ได้ แต่ก็ไม่แน่ครับอาจจะนาทีละลูกในช่วง2นาทีสุดท้ายก็เป็นไปได้เอาละวะมากันนาทีที่11แล้วก็บอกได้เลยว่าเวลาแค่2นาทีจะทันหรือไม่ทันแล้วครับเริ่มดีงานซัลมาเอ็กดีนานแต่ต้องบอกว่าซัลมาเอ็กดีนานครับ เขา ไล่มาสักลูกหนึ่งนะผมบอกเกมอาจจะเปลี่ยนแล้วก็โอ้โห ผมเข้าใจ อะไรนะโอ้เปลี่ยนตัว รับลูกบังดิดได้เป็นผมผมก็ไม่รับหนึ่งคนแหละ ยิงหนักจริงๆครับ แสดงว่าถ้าเข้ารอบนี่บางกีมจะมาใช่ไหมมีคนถามเนี่ยมาไหมมานะโอเคเราจะรู้ว่าบางกีมไม่ชอบแดด ออกคู่ที่สอง ต่อจากอัสซาดาเนาะ เท่าไหร่นะ2หรือ3 3แล้ว2 3ไปแล้วเมื่อกี้ไง อ๋อโอเคครับ ขึ้นไป 3-0แหมลูกทีมยอมไม่ได้เลยนะคุณหนูจ้าจ้าบังรู้แล้วค่ะแล้วก็หมดเวลาแล้วค่ะ หมดเวลาแล้วครับในคู่นี้ครับหัวหมากใหญ่เอาชนะไป3-0ครับเข้ารอบไปเจอกับ KND ทีมงานคุณภาพ